อาองค์ยนต์ยิ่งฟ้า งามสง่าเหนือแดนดิน เอกองค์อัครศิลปิน โลกยนยินพระบารมี เด็กไทยได้รับรู้ ขอเชิดชูในศักดิ์ศรี สังข์กระจายปลื้มเปรมปรี ร่วมยินดีถวายพระพร พวกเราคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดสังกระจายแจ่มวิชาสอน ขอนำเสนอบทเพลง เทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในบทเพลง พระมิ่งขวัญชาติ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดสังกระจายแจ่มวิชาสอน อยากกูก้อง ร้องตะโกนให้ลั่นโลกว่าเรามีโชคที่แสนเลิศล้น ได้อยู่ใต้ ร่มโพ มหามงคล องค์ภูมิพลองค์พระพ่อไทย อบอุ่นเกล้าอุ่นใจ ของไทยทั่วหน้า พระทรงเมตตาชี้ทางเดินให้ รู้คุณค่าชีวิต รู้กินรู้ใช้ ทรงแนะนำให้เดินทางสายกลาง เศรษฐกิจอย่างพอเพียงพระพ่อทรงสอน ประชากรยึดถืออย่างกว้างขวาง เดินตามรอยพระยุคลบาทแล้วชาติสว่างเป็นหนทางช่วยไทยพ้นจน เกศบร ราชัน พระมิ่งขวัญชาติคุ้มภัยแคล้วคลาดทุกแห่งทุกคน มหาราชภัทรา พระภูมิพล ปวงชนน้อมเกล้าถวายพระพร
เริ่มเมื่อยขาแล้ว
เศรษฐกิจอย่างพอเพียงพระพ่อทรงสอน ประชากรยึดถืออย่างกว้างขวาง เดินตามรอยพระยุคลบาทแล้วชาติสว่าง เป็นหนทางช่วยไทยพ้นจน เอกบรมราชัน พระมิ่งขวัญชาติคุ้มภัยแคล้วคลาดทุกแห่งทุกคน มหาราชภัทรา พระภูมิพล ปวงชนน้อมเกล้าถวายพระพร ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ